เขามาปักหลายหนึ่ง เขามานี่แหละเมื่อเว้นนี้ตอนว่าน่ะวัดจันทร์ขึ้นภู เดี๋ยวเขามา
เพิ่นมาเล่นน้ำซื่อๆแล้ววะ
บ่ได้มันมาถามมันถือแขนเสือเนี่ยมันกำลังจะลงมา
ข้าวอ่อนเนาะ
เนาะ
พันคนก็ขาด
ผ้าก็คือบ่เข้าแท้นี่บ่พ่นอยู่บ่
มีแต่ปะถามพ้นบ่น้องปะถาม
ฮะ เจ้าพ่นบ่ได้บ่
พ้นบ่เป็น
<laughs> เห็นแล้ว โอ้ทันเลยเนาะ5 โมงนะ6 โมง 7 โมงอะไรพี่น้องเอ้ย เราย่านโรงงานปิดเนาะ เด้งเต็มคาราเวลเลยพี่น้องเอ้ย เอาเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าไผว่ามันพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ เปิดภาพเปิดกล้องมาพี่น้องเนาะพบพ่อกันอยู่ กระตุกน้อยคอยทางเนาะ เอาเนาะได้แต่ติดตามในคลิปของทางเบาดี มาเห็นโตจริงเสียงจริงก็กระตูบนี่ก็โอ้ยผ่านไปผ่านมาเรื่อยได้พี่น้องเนาะ เอาเนาะก็ หลักๆเลยก็ ว่าทางแม่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานว่าซั่นเนาะ แต่ว่าอีกหนึ่งว่าทาง แม่หนีตามผู้ว่า ไปผู้ว่าคนไทยบ่หรือว่าจังใดนี่แหละพี่น้องเอ้ย เนาะ มาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ทักทายสบายดีพี่น้องตอนค่ำตอนแดงๆเด้อเนาะหากนมาฮอด อยู่บ้านหยังไดพี่น้องเอ้ยนี่ก็จำบ่ได้เด้เนาะมาแต่เซโปนพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีก็ทางบ่ดีนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เขตทางบ่ดีพบพ่อได้นี่เนาะ
สบายดี
เอ้ ยเอา
มาฮอดแล้วบ่จอดถึง
หากก็มาฮอดกินนี่แล้วข้อยก็
โดย พอดีได้หากะพาน้องเพิ่นมาแต่ตลาด
มาแต่ตลาดบ่
ดงเห็นนี่นะ
โอ
อยากได้เสื้อ้ว่าซั่น
อยากได้เสื้อ
ก็เลยพาเพิ่นไปซื้อเสื้อ
โอ้ ใครอยู่อันเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ปิดเนาะ
โดยทันอยู่ทันอยู่บ่เชียงเอ้ย นี่แหละอันนี้ก็ได้ที่ข้อยเว้าให้ทีมงานฟังว่ามาถ่ายช่วยกันแหน่ เฮือนน้องเพิ่นนี่แหละ กระต๊อบน้องเพิ่นนี่แหละ
เราอยู่นำกันสองคนบ่บ่ดิ
ส่งให้น้องเลา
เป็นจังไดอันนี้เนาะบ่ย้านบ่ไอ้เนาะ
ก็ จักย้านบ่ย้านแหละอันเดี๋ยวกันเดี๋ยวนะแป๊บนึงปิดก่อนแป๊บนึงบ่เชียง
โดย คนรถมาพี่น้องเอ้ย
หามมานี่มานี่ลงมานี่ก่อนละมานี่ก่อนลูก
ใช้หามาเบิ่งอยู่ฮะ
พี่มาพี่ก่อนมา
โอ้เราก็ฮักเพลงกันดีเด้เนาะสองคนนี่
เดี๋ยวมาพี่ก่อนมาพี่ก่อนเร็ว
เอา
มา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 
อื ม
ตามภาษาเพิ่นแหละปลอกปอกแป๊ก
เนาะ
เล็กน้อย
แต่ว่าก็อยู่นำกันแบบซี่นี่ก็โยพี่น้อยเนาะ
มาพี่ฮะมาพี่ เปิดรถเปิดรถน่ะเปิดรถ
เปิดประตูออกแล้วลูกประตูเลื่อนเจ้านะ
เปิดรถเพราะว่ามันหันน่าจะปิดมัน เออ
โอ
ส้บายดีมันก่อนสบายดีลูก
โตเนาะเอายกมือสบายดีพี่น้องก่อนลูก
สบายดีด้วยครับสบายดีครับ
สบายดี
ว่าเบิ่งไปเบิ่งมา ขายก็บ่ดีอยู่เด้เนื้อคือกันแท้นี่
นี่นั่งนั่งลงพี่ นั่งลงพี่ข่อยไปตลาดกินนี่หั่น
เนาะว่าลูกผู้นี้ข่อยนี่
แล้วก็ พอลูกบ่เราคือ โอ้ บ่แม่นบ่แม่นลูกเขาว่ะ พอลูกกันบ่เราอ่ะมันเว้ากินนี่เด้ ก็ไปซื้อน้ำมันให้เพิ่น
อืม
คนไหนคือคนนั้นบ่หรือคนนี้
โอ้ย
คล้ายๆบ่
บ่พอกันนะ ว่าโครงห้างนี่แบบเดียวกันก็เบิ่งนี่
เออ เพิ่นว่าพ่อลูกกันบ่
นึกว่าลูกบ่ดีพุ่นแหละพี่น้อง โอ้เอาหากมาแต่ตลาดเนาะ
โดย <coughs> เพิ่นมาแต่ซื้อเสือ
ไอ้นี่ได้นอนอยู่นี่นะเนาะ
โดย
ตอนแรกข้อยก็บ่เชื่อปานใดดอก ว่าน้องเพิ่นนอนอยู่นี่หั้นน่ะแต่แล้ว
เอาลูกอ่ะอันนี้ไม่ให้บ่เสียงนะ
มื้อนั้นบ่จันมาก็ปุ๊บเอาน้องก็นอนอยู่นี่ ขึ้นก็มาแวะก็บึ้มๆก็อยู่นี่แหละสองไอ้น้องมันแงงๆอยู่นำกันนี่แหละ พากันอยู่นำกันนี่
เก่งเนาะเราก็เนาะ
จะบ่ย้านบ่ล่ะ
บ่
ก็กล้าเติบอยู่ดอก
น้องบุญทวีผู้ใหญ่นี่เนาะ
โดย
ผู้นี้ได้ค่ะ
ชื่อหยังหามบอกเพิ่นลูก
ชื่อหยังลูก
ดังๆแน่
ฮะ
สายฟ้า
เอาอ้ายว่าปลายฟ้าบ่แม่นบ่สายฟ้าบ่เนี่ย
ไป
ปลายบ่
ปลายฟ้าหรือสายฟ้า
สาย
สายฟ้า
สาย
ข่อยว่าผิดซะ
อ๋อบุญทวีสายฟ้าเนาะ
โดย
พวกเข้ากันอยู่ได้บ่ดี
มื้อนั้นบ่าวจันมาว่าน้องอานนท์เพิ่นลักจักเราเพิ่นเอามาใช้น้องอานนท์แม่นบ่เพิ่นว่าเจ้า
นุ่นมาแต่ไสอีก
โดยเจ้าว่า
อานนท์บ่
เราว่าเจ้าบอก
ว่าอ้ายบ่ได้ว่าอานนท์
<laughs>
น้องอานนท์ว่าซั่น
เฮาก็บ่อยากค้านมันเลย
เนาะ
เออ น้องอานนท์บ่ว่าซั่นบ่าวจันเล่ามาแต่ไสน้องอานนท์ว่ะ
นี่แล้วนั่นแต่ว่าอยู่นำกันสองคนเนาะ
โดย
อันเดียวถามนำจักเล็กจักน้อยก่อนซะเนาะมาครั้งแรกพี่น้อยคันบ่ถามก็บ่คืออีกเด้เนาะ
โดยโดยโดย โดย
อันแม่เจ้าไปไสลูก
แม่เฮาเล่าไปอันนั้นเลย ไปฝั่งไทยเลย
ไปเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยซั่นบ่
โดยกับพ่อใหม่
ฮะ
ไปกับพ่อใหม่
เอากับพ่อใหม่เอาพ่อใหม่คนลาวนี่บ่
ไทย
ไทย
เป็นคนไทยเนาะ แสด ว่าที่ทางเกี่ยวทางบ่จันมาก็ ตัวนี้แหล้วบ่เชียงก็เบิ่งในคลิป
บ่ข้อยคุยกับพ่อตู้เลาคักแน่แล้วมื้อนี้ อันผู้บ่าวฝั่งไทยก็เป็นพ่อฮ้างคือกัน
อ๋อ
แม่เลานี่ก็เป็นแม่ฮ้างเลามาสู่ขอเอาคักแน่แล้วเลามาเว้านำผู้ใหญ่
มาพี่ข้างแน่บ่เห็นบ่ดูอ๋อเจ้าก็เห็นคือกันบ่
มาฮอดบ้าน เห็นจนได้มาอยู่นำกันแม่นแล้วล่ะเป็นอาทิตย์
อ๋อ
แล้วเราก็พากันไปเฮ็ดเวียกอยู่
อย่าเฮ็ด
เอายับเข้ามาใกล้ๆกันลูกใกล้ๆกัน
โคราชพู้นบัดนี้
อ๋ออันพ่อไม้นั่นอยู่เป็นคนโคราชใช่บ่
โดย
คนจังหวัดโคราช
อ๋อคนอีสานเฮานี่เนาะ
แม่นจังหวัด นครราชสีมา
แต่ว่าอันแม่น่ะอยู่ไทยพุ่นอยู่นี่นะ
โดย
เผลอๆก็สิได้ไปอยู่นำผัวเลยบ่หรือว่าแนวใดเราก็บ่จักนำเลาตัวนี้
เพิ่นติดต่อมาหาเจ้าอยู่บ่แม่
ได้อยู่
อ๋อเพิ่น
เลาโทรมาตลอด
โทรมาตลอดอยู่เนาะ
โทรมาตลอดอยู่
บัดนี้ก็อยู่นำกันกับ สองคนชุมเจ้าบัดนี้
โดย
โอ
<laughs>
้
สองคนเพิ่นนี่แหล้วแต่ว่าพ่อเฒ่าเลาอยู่พู้นบ้านในพู้น
อ๋อ
เลาก็เที่ยวมาจอบอยู่
มีพ่อเฒ่าพ่อตู้เนาะ
แม่นพ่อของแม่เลาหั้นแหละว่าเตียง
ตู้มาเบิ่ง
เที่ยวมายามอยู่มื้อกี้นี่ก็บ่เตียงหาก็เมือ มาคุยกับพ่อตู้เลานี่แหละมื้ออื่นสิเจาะน้ำบาดาลให้น้องเพิ่น
อย่าเฮ็ด อยู่ซื่อๆบ่เป็นเบิ่ง
เออย่าเพิ่นดอกอย่าเพิ่นดอก
<laughs> บุญทวีสายฟ้า
สายฟ้าคนละว่าจะปลายฟ้าเลยครับ
โอ้เข้ากันดีเนาะ
<laughs> เว้าผิดซั้นนี่
บุญทวีสายฟ้าใครอยู่เนาะหักแพงกันดีอยู่เนาะ
ไปอยู่พู้นก็บ่ไปแล้ว
บ่ไป
บ่เคยไปเนาะ บ่ติแล้วก็อยู่นี่แหละ เอออยู่นำพ่อตู้นี่แหละบ้านเกิดเมืองนอนนี่
อันนั้นอันที่ดินที่ดอนนี่ก็ของ
บ่แม่นของตัวเองหมด
พ่อตู้เลายังบ่ทันแบ่งให้ข้อยคุยนำเลาแล้วมื้อนี้คุยนำเลาครั้งนี้แต่ว่า
อ๋อ
เลามานั่นเลาสิแบ่งให้แล้วเลาสิแบ่งให้เลายกให้24เมตรว่าเตียง
น้ำกะย่างไปก็สะดวกมันก็ปิวไป
จากน่ะจากรั้วนี่ไปฮอดพู้น24เมตร ยาวลงไปพู้นแล้ว
มีคนโทรมา
เพิ่นสิแบ่งให้แต่เป็นดินยังบ่ทันแบ่งหั้นนะ
คล้ายๆว่ายังหม่องทำมาหากินหม่องรวมอยู่เนาะ
แม่นเอาคุยกับน้องเพิ่นเด้อข้อยไปคุยกับอันโทรศัพท์กับอันนี้เพิ่นจักหน่อยเด้อ
อ๋อโอเคใช่เนาะ
โดยๆๆไปในพู้นไปพาเพิ่นในไปล่ะไป
ไปซะเฮาเข้าไปเบิ่งหม่อง พาพี่พาน้องรอเบิ่งก่อนหม่องรับหม่องนอน เป็นผู้บ่าวแล้วนี่เนาะ โอ้ไปดุเนี่ย
ลูกมาหาน้องบุญทวี
ใช่นั่นหม่องรับหม่องนอนใช้ทางประตูเข้าอยู่ใช่น่ะ
อ่างมาทางเพ
โอ้ อ๋อมีเป็ดมีไก่นำอันนี้เนาะ ไก่ลายแท้นี่บ่ เฮ้อ ใช้น้ำหมองนอน
อยู่นะ บลี
ใช้นะ
บลี บลี
บลีเขา FC เจ้าอีกแล้ว
ผู้เต็มทาง ผู้
เฮ้ยเจ้าย่างมาพี่ลูก มาพี่เจ้าน่ะมาพี่
ไปใช้
พี่ไม่ย่างมาเบิ่งหมองนอนเจ้าพี่
เขา FC
ไอ้หอ
น้องๆอันคนในบ้านนี่บ่
แม่นติกระปุ แม่นแล้วเนาะ
FC เบาลี เขามาหา FC เบาลี
ใช้หมองนอนเจ้าลูกไปเบิ่งอยู่ฮะเป็นนี่ได้นะ
บ่ตกคำ
เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
มืดได้อยู่ไหน
ฮะ
มืดได้
บ่ได้มีไฟบ่นี่
บ่ ผู้
อันไฟโซลาร์เซลล์ก็บ่ได้มีบ่
บ่
ใช่นี่เด้ไฟโซลาร์เซลล์นี่เด้
เขาไปเปิด
ไฟลูกผู้สาวมานะนี่บ่
บ่แม่นได้
ฮะ
บ่แม่นได้
ไผซะ
ผู้แล้ว
โอ้
FC บอลี่เลยเนาะ
ฮะ มาครั้งแรกกับผู้สาวมาหาแล้วนี่เนาะ
ยาย
โอ้ โอ้ย
พระเจ้าเบิ่งชื่อบ่มี
บ่เคยเห็น
บ่าวลี่บ่หรือบ่าวอีหยังวะ
บอลี่นั่งอยู่ทางผู้
พุ่นบ่ดีลูกพุ่นพุ่นตะหน้าพุ่น
บ่าวอีสานบ่ยาว
บ่
ได้มาเฮาเบิ่งในที่อัน YouTube มาอันรอดน้ำจัดไม่ใช่แหละเสือก็เสือก็
แม่นบ่บ่แม่น
เออ
พูนทางหน้าพุ่นทางหน้าพุ่น เออ เออ
เรายันบ่ฮู้หรอกนี่พี่น้องเอ้ย จำได้ว่าคุ้นๆอยู่บ่ลูกคุ้นหน้าอยู่บ่
คุณในเฟซคุณใน YouTube
แต่ว่า จำชื่อบ่ได้บ่
จักบ่ลี่จักบ่ยาว
แต่ว่าจำหน้าได้แต่จำชื่อบ่ได้
เห็นเบิ่งในเฟซ
อ่ะบอกเพิ่นอยู่ลูก บ่เสียงสิล่ะ
บ่เสียง
จักอยู่บ่
บ่าวอันน่ะบ่เสียง
แม่นบ่ลูกจำได้บ่
ปกติเขาเห็นแต่บอลี่แล้วก็ทานตลอด
เออ
อันพี่โก้ข้าชิคาจอดนี่แหละมาโรงเรียนแต่ละมื้อ
อืม
มีแต่พวกผู้ชายแล้วเขามากวนอันเขา ทุกห้องบ่คอยมีแต่พวกผู้ชายเขามากวนพวกนี้
โอ้
อยากมาตีอยากมาเห็นยากกับเขา
โอ้ยอย่าว่าเอานั้นจะได้เข้ามาอีกคือมาเว้นนี่นะ
ว่าอย่าได้แบบ
อย่าว่าเอานะเว้ยเพิ่งฮู้เขาเข้ามาอีนี่ได้คือมาเว้นมาบักหลายคนหนึง
เขาบอกเขาอย่าไปเห็นกับเขาเขาก็บ่มีบ่หังบ่มีเมเขาก็บ่อยู่นำ
แม่นนั่นแหละเนาะ
เดียวกันแต่เขาน่ะ เจ็บบ่เจ็บบ่
บักลายหนึ่ง
เข้ามาบอเข้านามากวนเขาก็ว่าบอกเขาว่าอย่ามาเฮ็ดอย่ามาสอกกับเขาเขาบ่หังบ่มี
เอาหันบอกเอาลูกเด้อ บอกเอาหันได้มันดีมันงามเด้อลูกเด้อคนบ้านเดียวกันเนาะ
เขาคนเดียวกันเขาก็คน
โดย
หมู่บ่มันมาเขาก็คน
โดยเอาโอเคลูกหลานเด้อ เอาไปมาพี่บุญทวีเฮาบัดนี้เดี๋ยวบ่เชียงมาจะมายืนพี่ก็ได้ ไปลูกไปพุ่นละครับย่าไปหาบอดี้ก็ได้ลูกเด้ไปหาเพิ่นอยู่หะ
<laughs>
<laughs> โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย เอามาพี่ก่อนมานี่ลูกเจ้า
ได้ไก่
เดี๋ยวใช้ไก่นะ
ไก่เนี่ย
เอาอันนี้คืออันน่ะทางน้องๆเพิ่น มาเด่นมาเที่ยวนํพี่น้องอีเนาะคนบ้านเดียวกัน
โอ้
ป๋อไก่จะบดบ่นี่นะ
จะมาแต่ไหน
มาแต่เซโปนลูก
เขาคือบ่เคยเห็นเจ้า
ครั้งแรกเด้นี่บ่
เลย
มาแต่เซโปน
มาว่าก็เคยเห็นหมอจันสามเถื่อ
บ่จันเขามาหาเจ้าสามเทื่อแล้ว
โดย
โอ
มื้อ้นี้สองเถื่อ
มื้อนี้สองเทื่อ
มื้อนั้นเรามากลางคืน
ข้อไก่บ่นั่นน่ะ
โดย
อยู่สองคนนี่ก็บ่ย้านเนาะเก่งนี่ดอกเจ้าน่ะ
โดย เอา
ไผ
ขาขับรถเอา
<laughs> FC บ่
แม่แล้วมั้ง
<laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เขาไปหลินบุญ
มันมีงานบุญอยู่นี่ใช่บ่
โดย มันแต่เขาก็ไปลงเรื่องเขาก็เขาตี
เอามีคนตีเจ้าใช่บ่
โดย
เอ้าช่างว่าแท้
เขาสิหลักตี
โอ้ยอันตรายเด้นี่
เมื่อนี้เขามาปักหลายหนึ่ง เขามานี่แหละเมื่อนี้ตอนว่าวันจันทร์ขึ้นภู เดี๋ยวเขามา
เพิ่นมาเล่นน้ำซื่อๆแล้ววะ
บอกได้มันมาถามมันถือแขนเสือเนี่ยมันกำลังที่ลงมา เนี่ยเขาขี่รถจักรมาผู้อื่นนะ ผมว่าเพิ่นบอกเขาขี่รถจักรมา มันไป มันจะสิลงมาแล้วหอดผีเลยมันลงหอดผีเลย เนี่ยหมู่เขาจะเพิ่นบอกขี่รถมา
โอ้ยระวังได้ดูเว้ย บอกทางประตูเด้อ
บอกแล้ว
จำไว้คนใดหน้าตาแบบใดเนาะ
อยู่บ้านผู้เรียนไส้มันก็อยู่ในบ้านก็มี เขาบอกเกมพี่น้องเองนี่แหละ หักมันนั่นนะถ้าแต่มันเหตุแบบ บ่อยากให้ถือกันมันอยากตีกับหมู่
เอาคอยเว้าคอยจากันลูกเด้อ
โดย
มันบ่ดีบ่งามดอกของฉันกันเนาะ
ไพ่เอิญอย่าง
ไผ
จักไพ่ เงินเท่าไหร่บ่เฒ่าเงินเฮาบ่ได้ลงดอกเงินเฮาบ่มี
ดีแล้วเก็บไว้ให้แม่เฒ่าหั่นแหละ
เอาไว้นำบ่เฒ่าเฮาบ่ได้ลงดอก
คือว่ามีข่าวดีบ่ ใครสิมาเจาะน้ำให้
ยัง บ่าวเตียง
เจาะมื้ออื่นซั่นบ่
โดย
น้าบ่าวก็หามาแต่พุ่นละ
โดย
มาแต่เซโปนก็บ่ได้ซื้อหยังมาพี่น้องมีแต่ว่าอัน
โดย
มีแต่กล้วยหั่นละ
โดย
กล้วยมากินเนาะ เบิ่งนำกันพี่น้อง ไปซะเนาะอย่าว่านั่น นึ่งแล้วบ่ข้าวนะ
บ่ได้นึ่งมากินมาม่าเอา
บ่ได้นึ่งบ่มื้อนี้ ต้มมาม่าเอา
โดย จะสิเมื่อพร้อมบาลี่เลยบ่
แม่นสิเมื่อพร้อมกันนั่นแหละลูก
โดย
อีกจักหน่อยนี่แหละ ไปย่างมาพี่ก่อนก็ได้มาพี่ก่อน โอ้ใครอยู่ดอกไก่ลายเนาะ มาพี่
เบิ่งถามเราก่อน
มาพี่ อย่างน้อบาทนี่พี่น้องเอ้ย ไผลูก ไผ
จักแม่หมู่แม่เฮา
เอื้อยเจ้าบ่
บ่
ไผซะ
ถามเราก่อน เบิ่งถามเราก่อนแม่นาง แม่นางจะบอกเฮาเจ้าเฮาไปยืมบัตรไผก่อนเฮาลืมเลย บ่เฮายืมบัตรไผจะเว้านะ
เอื้อยเจ้าจะบ่ไผ
บ่ได้หมู่แม่เฮา
ฮะ
มันละมักหาเรื่องให้หมู่
เป็นหยังเนาะ
เว้าว่าเฮาไปน่ะเอาบัตรเขาเว้าเฮาอยู่เฮือนก็เว้าเฮาไปลักเอาบัตรเขา เล่าเว้าเฮา
เอาหยังก็จะว่านะ
เราว่าเฮาไปลักบัตรเขา
วัดหยังอะนะ
บัตรเติมเงินเราบอก
โอ
เฮาก็อยู่เฮือนเราหักเว้า
้ แม่นบ่ลูกเจ้าบ่ได้ลักบ่
บ่ได้
อย่าได้จะเป็นคนเฮ็ดเจ้าชั้นได้ลูกเด้อ
เลย
อย่าแล้วคันว่าเฮาบ่ได้ลัก ไผสิเว้าก็อย่า เด้อ
เลย
ถ้าเพิ่นมีหลักฐานก็ให้เพิ่นมายืนยัน
เลย
เพิ่นแค่เว้านั่นซื่อๆดอก
หมู่แม่เฮาตะกี้แหละนี่
อ๋อแม่เจ้าประมาณส่ำนี้บ่
บอกกว่านี้ 41 41 42นี่แหละ
จักปีแล้วแม่เจ้า บ่41 42เนาะแม่เจ้าชื่อหยังลูก
โดย กรมลี
แม่กรมดี
โดย
โอ้อันนี้บ้านหยังอันนี้นะ
บ้านหัวเมือง
ฮะ
หัวเมือง
บ้านหัวเมือง
โดย
ไปอันเอาอีโต้มาไปดูไปเอามีดมาเดี๋ยวไปเซ็งไปปาดกล้วยให้ ใช้มีดเจ้าอยู่ใช้พามีดนะ
เด้ เอาผ้าได้บ่
อันน่ะเดี๋ยวไปเซ็งถามอีกจักหน่อยอันน่ะ แม่เจ้าน่ะไปเฮ็ดงานอยู่ไทยน่ะไปแต่หึงเติบแล้วบ่
ห่างกันยังบ่ฮอดเดือน
หากะไปนี่บ่
โดย
อ๋อ อ่ะโอเคเนาะพี่น้อง
อ่ะ
เนาะต่างคนต่างแยกหาอยู่หากินปกติแหละ
อุ้ย
มีฮอดหญ้าคาอันนี้เนาะ
โดย เขาบ่ได้ลงดอกผู้เต็มเลยผู้
เป็นยังเจ้าย่านใช่บ่
อยากเขาตี
โอ้ยย่านยังบ่ได้เฮ็ดหยัง
เขาลุ่มตีหน่อย
ทางว่าแท้
อ้าวผ่า
เดี๋ยวไปตัดกล้วยก่อนเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวย่างข้ามไปตัดกล้วยพุ่นก่อนเนาะ
เดี๋ยวได้ลูก
เอาเดี๋ยวรบกวนทางบดีไปเอานี่ก่อน
เดี๋ยว
นี่แหละ
เอากล้วยบ่
กล้วยมาให้ทางน้องเพิ่นก่อนกล้วยสุกนี่แหละ
เป็นหยัง เออเอาไป
แต่ว่ามันบ่ได้สุกเป็นเครือได้ โอ้อยู่นี่มันมีงานบุญเนาะ
ไม่มีงานวัดเด้จักสิแม่นงานบุญเกี่ยวกับหยัง มาพี่ฮะมา
เอาใช่นะมาได้ไหม
พี่ฮะ
เราย่านคนมาตีแล้วเหรอวะ
ไปมาตี
จัก
ต่อนะ จากนั้นเขาชิมาไอ้
ผู้ใดสิมาตีเพิ่น
นี่เขา
เพราะมันมีกลุ่มวัยรุ่นมาหาเรื่องเราได้ มือก่อน
วัยรุ่นเนาะ13 14นี่โอ้ระวังยาก
วัยรุ่นนี่ไปยัง
เขามา
โอ้ไปทางใดเด้ทางไหน มาวัดเนาะ โอ้โดย
งานวัด
กี่เลิก เอา
เอ๊ะ
เดี๋ยวเบิ่งบ่เสียงสิตัดให้เบิ่ง
รถ
ยับเด้อลูกเด้อ เอา
พี่ครับ
จังได๋จักระเวงหยัง เราระแวง กินกล้วยคนนี้ก็เช้าระแวงแหละ
กล้วยตัดแบบนี้เลย
เอา ถือหิ้วนี่เบิ่งรถเด้อ เอาว่ามะพร้าวนี่
บ่ไม่อยากได้
ฮะ
บ่อยาก
เป็นหยัง
ถ้าบ่อยากกิน มันมียะบ่อยากได้
ว้าวบ่
ลองบ่บ่ดี
ฮะ
เนาะ ไปกินเองเฮานะ
กิน
มะพร้าวน้องปูนานี่เราว่าพักแต่ว่า
คักแล้วบ่ โอ้มา พาไปกัน
เนาะ
คักแล้ว
กินนำกันนี่นะเอาบ่ลูกคนละหน่วยเฮา
เฮาบ่อยาก
บ่กินบ่
บ่อยาก
มาบ่กินกับสองคนเฮา
บ่อยากคือบ่อยาก
เนาะ โอ้ง่ายแท้นี่
แม่นบ่วะ
ไปมานี่เอากล้วยนะ
โอ้ยโอ้ย
พูดไป หนึ่งสอง
FC เพิ่นว่า FC
เออ FC บ่ดีหรอวะเล่นคอยจนย่านเนาะ
โอ้โหเอาเบียร์มา
ไปขับมา
วัยรุ่นบักใหญ่หนึ่งตอนนะมื้อวันนี้นะ
โอ้
วัยรุ่นบักใหญ่หนึ่งสองคนบักใหญ่หนึ่งซ้ำเจ้าอะไรบ่รีไอ้ซุงนะ ยืนอยู่นี่แหละ มันใหญ่กว่าพี่แซ่
บ่
บักอันนั้นนะ
โจรบ่จักล่ะ
ขี่รถจักรมาหมู่ครับ
แทบไปทางไหนน่ะพี่บ่
โอ้ทางเก่าพุ่นแหละหมุนยาก
แล้วมาพี่เด้อเนาะ
สองคนบักใหญ่หนึ่งเขาละยาก
ยากเด้
มันลงมาอีหลีเลย ก็หมอดเอาเท่านั้นนั่นแหละ
พี่มา
อันนี้ก็ได้เนาะบ่เข้าได้ยันว่ามันข้ามเลย
เขาก็ได้
ปัน
สิพันใส่
ไปเอาอันนี้ก่อนไปเอาเคียงก่อน
ข้าว มะพร้าวอ่อนมะพร้าวแก่ อุ้ย
ฮะ
เอา
เอามือทุบก็ได้เจ้านะมันแข็ง
ว้าวไป
บ่มะพร้าวอ่อนอันนี้นะ มะพร้าวนาเฮือนน้องปูนาเนาะ
เบาลี่เอามือทุบฮาร์ดนี่นะ
ฮะ
อ้าวเปิดยัง
เราระแวงแล้วนี่น้องบุญทวีนี่
ข้าวอ่อนเนาะ
เนาะ
พันคนขาด
ผ้าก็คือบ่เข้าแท้นี่บ่พ่นอยู่บ่
มีแต่บ่ถามพ้นบ่ยังบ่ถาม
เจ้าพ่นบ่ได้บ่
พ้นบ่เป็น
พ่นบ่เป็น
เฮ็ดได้นี่กินได้บ่
แต่น้ำมันก็พอแล้วนี่ เอาให้บ่ดีด้วย
เออจะกินได้ละบาดนี่
<laughs>
เนาะจะพันก่อนพันก่อน
น้ำพันก่อนก็ได้เนาะ บ่นวลนี่บ่มีดอก
ให้แล้วเช้า จับจบดีได้งามๆเด้อ
เลย
เออบ่จับจบดีนั่งลงดีเออให้มันเห็นให้มันเห็นให้มันเห็นบัดหวนเออ
เด้เอา โอ้คืออยู่เด้เนาะ
โอ้อ่อนได้ตัวต้องมีบ่วงอันนี้
อ๋อ
อ่อนคักอันนี้
เจ้าบ่าวบ่
บ่อยาก
กินได้ใช่พี่น้อง
เออบ่คิดว่าไปใส่แล้ววะ ฮอดพุ่นแล้วบ่จัก
เบิ่งเด้อเบิ่งน้องเด้อ
ไปฮอดพุ่นเลย เจ็ดรถ บ่จักไปนำเด้อวะ
โอ้ยบ่ปานใดบ่ดีเอ้ยนะ
โอ้ บ่วงคักเด้นี่
บ่ปานใด
โอ้คักได้ค่อยเลย นี่บ่วงมาครับ
บ่วง
ฮะ
โก้ย
เอาโอเคได้แล้วเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย
แซ่บแล้วนี่พี่ฮะมาพี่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 
วัยรุ่นเนาะพี่น้องเอ้ยโอ้ยบาดนี่
ส้มๆเนาะ
ส้มๆเปรี้ยว
เอาอยู่
โอ้ยตายแล้ว นี่รถแกดิน
เอาเอาเลยเอากล้วยให้ได้ไว้ลูกเด้อ
ด้วย
เอาไว้กิน ใช้น้องเจ้าไปใช้น่ะไปดินบุญละ
ไปลิ้นแล้วไปจักฮอดพุ่นเลย
ยันไปเรียบร้อยแล้วเนาะ
ยื่นหันแหละตอนมาเวน
ไปสไลเดอร์พุ่นว่ะ เห็นไปสไลเดอร์อยากไปขี่สไลเดอร์แล้วบัด ตามภาษาเด็กน้อยนั่นแหละ
ตามภาษาเด็กน้อยเนาะ
อยู่
พอได้ดินพอได้ม่วน
ไปฮอดพุ่นเลย บ่เห็นไปฮอดพุ่นแล้วไกลๆนึงเนาะ
มีแต่ มีแต่ว่าระวังรถและรถรางลาย
ตาย
รถติด
เล่นบาบ่วงแฮะได้ไป
บ่วง
มีบ่บ่วง
บ่ล้าง
บ่ได้ล้างครับว้าย
กินดอกสาเนาะ
ตายครับ บ่วงในรถเจ้าได้คือเห็นอยู่
ออกไป
มีได แม่นซะบ่ ตุยตุย
ทีมงานมามื้อนี้บ่บ่เสียมาเบิดบ่
แม่นเรือแต่ อัน ว่าเรืออะไรพี่น้อง <laughs> ยังแต่ลุงเฮิม กับประธานป้องบ่
ขึ้นหลาย
บ่
ยังกะ
ใช่บ่
ยาวเด้
มามื้อนี้เบิดเลย
ก็คือว่าเพิ่นสิบ่มา
เพิ่นยินว่ามา
คือยัง คือหลายแท้บ่ลีคือยังบ่หมด แม่นบ่10คนบักหลายหนึ่ง
<coughs>
บ่บ่ลี
ฮะ
แม่นบ่10คนคือหลาย
มื้อนี้มีชายเจาะมื้อนี้เนาะ
เพิ่นมีสายเจาะเบิด้
โอ เอาซะพี่น้องเอ้ยเนาะ
มาเด้อ
บ่ลี
เบิ่งวันเวลาก่อนซะมื้ออื่นเนาะ
บ่ลี 10คนฮอด20บ่จัก
อืม
ความหลาย
อืม หมุนด้วย
มาซะโอเคลูกอันน้องบุญทวีเดี๋ยวเอามากล้วยไปไว้ก่อนก็ได้ลูก เดี๋ยวนี่แหละพี่น้องมันสิค่ำสิมืดเนาะเพราะว่าเดี๋ยวทางบดีก็สิต่ออีก ครั้งแรกก็ยังบ่ นั่นปานใดทางน้องเพิ่นบ่ค่อยนิ่งมื้อนี้
ไปลุกไปลุก
ยังบ่ทันดึงเนาะ
ใช่
เอามากล้วยไปไว้ลูก
ไปก่อนละเอาไม้เอาไม้
เดี๋ยวอัน เอาไม้บ่เชียง
ไป
อึ๊บ
เอาอันนั้นยกมือสบายดีทั้งพี่น้องก่อนนึงล่ะ
สบายดี
ให้เอามากล้วยไปไว้ก่อนก็ได้ ไม่เหียอะไรมันด้นนะฮะกล้วยแซ่บได้ฮะ
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน อืม
กินแล้วมีพลังนะฮะ
อืม
ตูบน้อยจนหนีไว้ปิวแล้วได้ <laughs>
มามามาพี่น้องมา
มันอ่อนโพดเนาะ
แม่นอย่างอ่อนพวก
ยังบ่ปานใด ไป่ะซะเนาะพี่น้องเห็นมัน ค่ำมืดแล้วเพราะว่านั่นก็จังอัปเดตเบิ่งนำกันอีกไปเรื่อยๆเนาะเบิ่งนำกัน ว่าค่ำมืดแล้ว
จังว่ากัน
ว่าในนั้นจังท่านได้พี่น้องที่มาที่ไปเนาะเพราะว่าพี่น้อง FC ก็ จะได้ติดตาม ฮู้เรื่องราวไปแล้วเนาะทางช่องบ่ดีทางบ่เตียงนำแน่พี่น้องทีมงานเฮา
โอ้ย วันจันทร์ก็มาของผมเทื่อ
โดย
3
ทำเทื่อแล้ววันจันทร์
ไปซะเนาะตามนั้นแหละมันมืดแล้วพี่น้องสิได้
อ่ะ
ลาพี่ลาน้องก่อนไหนบัดนี้เนาะ
มีแฮงเด้อพี่น้องเด้อโดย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 
เอาลูกสบายดีอีกรอบนึง ผู้นอกนั่นไปพุ่นเนาะ พี่น้องเอ๋ยเนาะ อยู่แบบเปรี้ยวดีรอได้พี่น้องเอ๋ยเนาะ เปรี้ยวเดียวได้ดิโดนี่เนาะ เอาเป็นนี่ก็เกิดชุลมุนพี่น้องเนาะจักสิเป็นจังไดแล้วบ่ฮู้คือกันพี่น้องไอ้ทางเชียงกันเนาะ ว่าก็มาแต่เซโปน อาจจะยังบ่ยังชินเคยนี่แหละพี่น้องเนาะหรือว่าจังไดก็ติดตามเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ไปเนาะคลิปนี้ก็สิได้ล่ำลาพ่อแม่พี่น้องไปอีก คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อเนาะขอบคุณขอบใจขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเบิดสุขุสุคนเนาะพบพ้อกันในคลิปหน้าคลิปนี้บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อ